นะ ไหนวะเจ้าโอ
เอา
อยู่ไหนเนี่ยอยู่บ้านวะเนี่ย ฮะ
ครับผม
กรอกน้ำใส่ตู้เย็นยัง
อยู่ค่ะ
อะไรวะเนี่ยใครวะมันใส่กางเกงในตัวเดียว
ยังยัง
ฮัลโหล
ฮะ
จุกรูจุกรู เอาเอาเอา ไม่เกรงใจมีดฉันเลยอยู่ข้างหลังเนี่ยมีดยาวเป็นเป็นเป็นวาเลยนะหันหลังให้ดูเลย เดี๋ยวก็ตดใส่มือเฟี้ยงหัวแตกเลย เอาเอาเอาเฮ้ยเบาๆใจใจเย็นใจเย็นโอ้โหฟันกันแรกเลย โอ้โหนี่ ทำไมมันชุดอะไรมันวะเนี่ย มึงไปงมห้อยคมไงมึงใส่ชุดงั้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าว
ฮัลโหลฮัลโหล
ทำไมชื่อมันเหมือนกันวะ
ฮัลโหล ฟังเฟงฟังเฟง
ปิดลำโพงที่มึงจะไปฟังทำไม
หยุดแล้ว
เออ แล้วฟังรู้เรื่องเหรอ เอางี้นะเดี๋ยวเราวางแผนกันนะ
ไม่รู้เลย ครับ
เออ
อายุเสร็จยังบ๊อบเจีย
เอ็ง เอ็ง เอ็งขึ้นหน้าน่ะลุงตามนะ เอ็งเข้าใจป่ะเออเอ็งยิงเดี๋ยวลุงหนี
ครับ เออ
โอเคป่ะลุงไม่เคยกินแรงใครนะบอกให้
ครับผม
<laughs>
ตายอดครับ
เออ
เพื่อนหนูถามว่าตายอดอายุเท่าไหร่
โอ้ย แต่ยอดอายุหกขวบ
โห
<laughs>
ก็อายุห้าสิบเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบห้ามั้ง
พวกเอ็งอย่ามาพูดเรื่องอายุกับลุงนะ
อายุหกขวบ
<laughs>
นี่ถ้าผมห้าขวบนี้ลุงอายุเท่ากับผมเลยอะ
ไม่เอาเราไม่พูดเราไม่พูดเรื่องอายุ
เขาไม่อยากให้เรารู้จัก
อุ้ย
แยกได้ลูกพี่ลูกพี่แยกไปเลยเดี๋ยวผมเคลียร์ทางตรงนี้เองแยกสิ แยกไม่แยก ไม่แยกตบ
อุ้ยอยู่กัน
อยากมีชื่อตายอดอะตายอด
ฮะ
ตายอดแอดกับผมได้ป่ะ
เดี๋ยวเชิญมึงมา
นี่มีแอดด้วยมีแอดด้วย โอ้โห
แอดชื่อแอดชื่อ
อ๋อแอดชื่อ ได้
เข้ามาก็เจอบีจีเลย
เดี๋ยววันไหนผมเล่นตายอดเชิญผมด้วย
โอ้โห งานเข้าเลยคราวนี้
งานอะไรอ่ะ
อ๋อ
มุกเดิมสำหรับเด็ก
มุกงานอะไร
แต่ยอดคิดอยู่
พรุ่งนี้กูเอาไปเล่นกับ PUBG กับตายอดดีกว่า หรือตายอดเขาไม่ว่าง
อุ้ยเขาไม่ว่างหรอกเขาต้องทำงาน
ทำงานอะไรวะ
ตอนเย็นนุ่น
ทำงานอะไรวะ
เป็นยาม
ยาม
เออ เป็นยาม เฮ้ยทำไมมัน
แม่เขาเป็นยามเก่งนะ
เออ
ยามที่ไหน
โอ้โหเกาหลี
เป็นยาม
เกาหลี
เอา
อืมโอ้ยมันไปไกลเกิน
ไม่ใช่เกาเหลานะ
เออไม่ใช่เกาเหลานะ ไกลเกินเกาหลีปะโถแค่ของเส้นแซบนี่ก็โอเคแล้ว
อืม อืม ซอยนองแต่แต่นองแต่แต่ยินทาปูเตอร์
เออ
อายอดชอบไหม โอ้โห ยุงก็เยอะ
มันทำไมมันมันทำอะไรเองยุง ฮะ เรียว มันทำอะไรเองยุงอะ
เพื่อนผมมัน
หืม
เพื่อนผม
ยุงเนี่ยนะเพื่อนเอง โอ้โหตายเลยกู
โอ้
ยุงมันตอด
อ๋อเอ้ยยุงมันตอดด้วย
เจาะแดะเจาะแดะ
ผมผมชื่อยูครับ
อ๋อชื่อยู
จริง
อ๋อ
โอยูอ่ะ
โอ้ยพี่ยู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 อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบขวบครับ
โอ้โห
ปีนี้สิบเอ็ดเอ้ยเดือนนี้สิบเอ็ดครับ
โอ้โห
เดือนนี้ผมก็สิบเอ็ด
ทำไมอายุ
เดือนนี้
แก่กันจังเลยวะ
สิบเอ็ด
<laughs>
แก่เกินอายุสิบเอ็ด
เออไม่น่าคบเลยแก่ไม่อยากคบคนแก่ว่ะ
นี่ถ้าเป็นเลขสามสิบยังพอ
อื้อหือเองรู้จักด้วยเลขสามสิบมันเป็นยังไงวะลองยกนิ้วเท้ามานับดูดิ
จะเป็นเลข อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ เออ
แปดเก้าสิบ
เอา
เอ็ด
เอ็ดสิบ
หกแล้ว
สิบสอง
สอง
ก็แปดไปเลยเอาใช่ไหม
สิบสาม
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
<laughs> มึงโดดไปไหนวะหกแล้วก็แปดเลย ไอ้พวกนี้นี่ ไหนมึง ทำกันบ้านกันยังไปโรงเรียนมาเปล่าเนี่ย
ไม่ทำไม่ทำ
ไม่ทำฮะ
ไว้ไปรอเพื่อนที่โรงเรียน
เอาโหอย่าอย่าได้มีความคิดแบบนั้นชีวิตมันเป็นของเองนะเฮ้ย
มันไม่มีการบ้านครูเกลียด
อ๋อไม่มีการบ้านครูครูขี้เกียจครูขี้เกียจหรือว่า
ครูครูไม่ขี้เกียจอะไรครูขี้เกียจ
พวกเองขี้เกียจ
ครูเขาไม่ให้การบ้านอะครูเขาขี้เกียจให้ทำ
เขาลืมมาดิ
อ่า
เออ
เมื่อเขาไม่ลืมหรอกเขาปล่อยไปเลยอ่ะ
อ๋อปล่อยไปเลย
แบบแบบเขาแบบ ปล่อยปล่อยปล่อยแบบปล่อยทำอะไรก็ได้กันบ้านไม่มีเยอะแค่นั้นเลย
อย่าอย่าไปโทษครูครูเขาคงคิดมาแล้วล่ะอย่าไปโทษครูมองครูในแง่ดี
โทษตายอดจริง
โทษตายอดอีกแล้ว ตายอดก็ยุ่งตายอดอยู่เฉยๆนะแต่พวกเองรีบเกินนะรีบ จะมาเล่นเกมไม่ได้นะพวกเองต้องทำงานบ้านให้เสร็จก่อนทำการบ้านให้เสร็จก่อน
นี่คาตานะ บอกแล้ว
แล้วค่อยมาเล่นเกม
โอ้ยยุงไม่
ตายอด
นะ
ตายอดครับ
เออ
จำได้ไหมเออ ดาบคาตานะมันที่มันฟันลูกกระสุน เนี่ยอยู่ในภาพเนี่ยมันฟันลูกกระสุนอยู่
ดาบอะไรนะดาบ
ฟัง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 
ดาบอะไรนะ
ดาบคาตานะ
คาตานะด้วยโอ้โหมันเป็นยังไงวะ
คาตานะ
เหมือนคาตาเนลเปล่า
เอ้า คาตาหน่อย
<laughs> คาตานะมันเหมือนคาตาเนลเปล่า
คาตาหน่อย
อืม อายุเยอะกันจังเลยเอ้ย
โอ้โห คาตาแมว มัน
วางเออไหม จะเสร็จแล้ว
คิดมากไปหรือเปล่ามอง
เอ็ง เอ็ง พวกเอ็ง
อะไรอะอะไรอะคนเหรอ
Marked a location.
แตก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 
เอ้ยคนจริงเปล่าเมื่อกี้
เบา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 หูแตกหูหูลุงเนี่ยแตก
คนจริง
ไม่ หมด ลุงยังไม่แตกเลย
อ้าวทำไมเป็นบอทอ่ะมีเลเวลเท่าไหร่
ลุงยังไม่แตก ก็ เกมมันก็ต้องมีบอร์ดมั้ง อืม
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 นักเลงยิงบอท ไอ้พวกนี้นี่
นี่ไงพี่หมอน
ไหนมึงลองท่องฮอนฮุกถึงกอไก่ดิ
กอไก่ขอไข่ขอขอขอควายขอ
น้องม่อนไงพี่ม่อน
เฮ้ย ช่วยกันอ่านกอไก่หน่อย
ไม่ใช่
กอไก
มึงฟัง
่ ขอ
อ๋อ
คำถาม เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไข่ ขอ
อ๋อ
ควาย
เดี๋ยว
ขอควายเป็นยังไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงฟังคำถาม ฟังคำถาม
อืม
ท่องฮอนฮุกถึงกอไก่
อืม ฮอนฮูกกอไก่
เออ
เย้
<laughs> กด
เย้ เป็นไรวะเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
โน้ยุงกัด
เมื่อ เมื่อแต่ยอด
ลุงว่านะพวกเองนะ
มันหัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้โหแม่งโหดจังเลยวะ
ลูก
ลงมาไม่ต้องขับเดี๋ยวขับเอง
ควายทอดถูกไหม วักวัน วัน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 
บอกให้ท่องหอนฮุกถึงกอไก่ ลองท่องให้ฟังสิ
เออ ตายอดยุ ตายอดเขาให้ ท่องกอไก่ถึงฮอนฮูก
หอนฮุกถึงกอไก่
กอไก่ขอไข่ นอนฮูกกอไก่นอนฮูก
ฮะ อะไรนะ
หอนฮุกถึงกอไก่
ฮอนฮูกถึงกอ โอเค
ไก่ รถอะไรเนี่ย
รถกระป๋องกระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
มันมันมี มันมีกระป๋องจริง
มันมีทาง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 อะไร
นี่ถ้าสมมติว่าเป็นสงครามเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างหลังรถแล้วไล่ยิงตุ้ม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 
ก็ขึ้นไปอยู่ข้างหลังน่ะ
อืม เขาไปไล่ยิง
ตักสายยอดไหมคะ รถแรงจัด
แต่ยอด
แวนวันวันวันแวนวันวันแวนมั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 น แฟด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  แฟดแฟดแฟดมันมันมัน
แต่ยอดที่โฆษณา
อะไร
กินร้อง
แวนมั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 น
ขี่ตามลุงมา
โอ้โห
ถ้าเองอยากรอด
ผักต้ม
เจอคนไหมเมื่อกี้
ขี่ตามลุงมาเลยเร็ว
ฮะ ไม่เจอ
ขี่มาให้
งาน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 
ขี่มาให้รอดนะ
งาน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 
อย่าอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นนี่จริงจัง
เฮ้ย
อย่าเล่นขี่มาให้รอด
ชิบหาย
ถ้าอยากรอดอ่ะ
ตายตาย
อ้าวชิบหายหายไปแล้ว
แต่ยอดเขาจำไม่ได้ขนาดแบบที่
โอ้โห ไอ้นี่แบบนี้ได้ยังไง
ถ้า
ไม่ได้ว่าก็แค่บอก
ถ้ามึงอยากรอดอ่ะขี่ตามมาให้เอาไปไหนแล้วเนี่ยหายไปแล้ว กูบอกแล้วให้ท่องฮอนฮุกถึงกอไก่
ฮอนฮูกอไก่
โอเค ขอไก่อยู่แต่แล้ว ขอขวดของควาย
ขวดของนก
นอลูกหูของคน
โอ้ เนี่ยสะพานนี่แหละที่ในคลิป YouTube อ่ะเขามาไล่ยิงเนี่ยแหละ
แต่ใช่ไงเขาดัก
อ๋อยุงก็กัด
ยุงก็กัด คนก็ปุดมา
ไม่คนก็อยากจะเล่นยุงก็จะกัด
มึงจะไปนั่นมันทำไมล่ะยุงอ่ะมึงก็กัดมันก่อนสิชักดึงแขนมาแล้วก็กัดแล้วก็ตบ
โอ้
โอ๊ย
<laughs> โอ๊ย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 
ไม่พออะไรดีวะ
ตกใจตกใจตกใจอุ้ยอุ้ยใจหายใจหายเลย
วะ มาไปหรือเปล่าหมอ
อุ้ย ใจหาย
วะละเว
อุ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้รถเฉียวผ่านหน้าเลยอะ
เออรถถัง
เมื่อกี้เกือบชนเขาเลยอะ
รถถังศัตรูใช่ไหม
ได้ ผ่านหน้าไปเลยอะแล้วแถมยิงต่อหน้าอีกด้วย
อ้าวไม่ไม่ใช่รถถังไปยอด
ใช่ไหม
อ้าวแล้วมึงไม่ยิงมัน
เอา
โหมีชุดอยู่ชุด
เอา
นี่ไงแล้วหลอด
หายแล้วกูโดนรถถังนี้ โอ้โห ไอ้ห่าเอ้ยโห
วัตเตอร์เว ตายอดมันเปิดมาแล้วตายอดโมโหโอละ
กูเข้าบ้านแล้ว
ค่ะ
ได้ตาย
เฮ้ยช่วยยิงฮอหน่อยช่วยยิงฮอหน่อยเร็ว
ยิงฮอ
ได้ตายได้ตาย ปั๊มยาแป๊บ
Help!
อุ้ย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 
ช่วยยิงฮอหน่อยโอ้โห ไปชุบเลย
ไหนวะ
โอ้
Don't give up.
ไปชุบ
Your teammates can still
โอ้
รถน้ำมันหมด
ชุบเลย
recall you.
รถน้ำมันหมดรถน้ำมันหมด
อุ้ย
ไป โอ้ตายห้าหมดเลย
เอา
สีทอง ไม่สีทองแต่ไม่ถาวร
พระโท
มา ไอยูมา เข้ามาเร็วๆ เดี๋ยวเอาเพื่อนผมเล่นด้วย
เอาเพื่อนผม